ก็สวัสดีนะทุกคนพบกันอีกครั้งกับช่องแซบแจ็ค c h นะครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาเลียกช่นแปลไทยคลิป SCP-049 version คุเวอร์ชันคณแสดงนั่นเองนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมชอบมากเลยนะโดยมันเนี่ยให้อารมณ์ที่สนุกไปแบบนึงเลยกับเวอร์ชั่นนี้นะครับถือว่าทำดีมากเลยในช่วงปลายฤดูร้อนที่อบอุ่นสาสาวท่องเที่ยวกลางคืนในเมืองทุกอย่างปกติดีทั้ง3ดูสนุกสนาน แต่แล้วมีบางสิ่งที่กำลังหลบในความมืดจับจ้องรอคอย SCP ศูนมันสูง1.9เเมตรมันคือหมอการโลก มันสวมชุดหนาและหน้ากากที่บ่งบอกว่าเป็นหมอดูเหมือนว่าเสื้อผ้ามันจะเป็นหนึ่งเดียวกันกับผิวหนังของมันจนแยกไม่ออกว่าใครกันในนั้น SCP-049 จะเป็นศัตรูกับใครก็ตามที่มีโรคร้ายชนิดระบาดเดี๋ยวนะโรคระบาดเหรอซึ่งมันพยายามห้ามใจตัวเองตลอดเวลาถ้าหากปล่อยไว้โดยไม่ได้รับการตรวจสอบมันอาจจะฆ่าทันที0 4 9สามารถทำให้ระบบร่างกายปั่นป่วนได้เพียงแค่สัมผัสผิวหนังเท่านั้น ูก้9บางครั้งมันก็ไม่ชอบตัวเองที่ทำแบบนี้หรือจริงๆแล้วการฆ่าเชื้อโรคเป็นเพียงแค่ข้ออ้างโดยมันมักจะชอบผ่าตัดแบบหย,ยาบๆกับศพโดยใช้เครื่องมือจากกระเป๋าสีดำหลายครั้งการผ่าตัดมักจะล้มเหลว จึงทำให้เกิด SCP-049-2 ขึ้นมาตัวอย่างของ049-2เป็นศพที่คืนชีพถูกควบคุมโดย049เหตุการณ์นี้เหมือนกับว่า049-2จะจำอะไรไม่ได้เลยและพวกมันจะก้าวรล้าวดุร้ายหากถูกยั่วยุ หรือถูกควบคุมโดย049การทำแบบนี้มักจะบอกว่าพวกเขาได้รับการรักษาแล้วใช่เหรอศูนย์่เก้าใช้เวลาส่วนใหญ่กับการศึกษาผ่าตัดซากศพสัส่นลิ้ยงลูกด้วยนมจำนวนมาก0ูนย์จะใช้เวลาหลายวันในการผ่าตัดอีกทั้งยังต้องเก็บบันทึก ในสมุดที่พกติดตัวตลอดเวลา049มันจะไล่ล่าและหาจนเจอ049ถูกพบในระหว่างการหายตัวไปอย่างไร้สาเหตุระหว่างจู่โจมแหล่งกบดานมัน พบ SCP 0 4 9 2, 2เป็นจำนวนมากในนั้นขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังจะจัดการ SCP 0 4 9, 2, 9 2, 2ดูเหมือนว่าหมอกาดำเนี่ยกำลังจดบันทึกการประทะเอาไว้นะครับบันทึกหลังจากการจัดก,การ049-2หมดแล้ว SCP, SCP หมอกาดดำมันเต็มใจเข้าไป อยู่ในการควบคุมขององค์กรน่าดูเชื่องดีเหมือนกันอยู่ในห้องกักกันมนุษย์ความปลอดภัยมาตรฐานในไซส์19ต่อไปนี้คือรายงานของ S.P. c 0 4 9มนุษย์ที่มีชีวิต คือสิ่งเดียวที่จะทําให้เข้าใจอะไรต่างๆได้กับผมคิดดีแล้วกับผมนะ่ะเอามาจากสร้างศพมากมายผมเนี่ยตัดสินใจได้ดีแล้วจะทําให้ได้ข้อมูลเพื่อนําไปรักษาผู้ที่ป่วยในกาลโลกจบการบันทึกเทปถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดรับชมเพลลิทที่มุมขวาบนกันได้เลยนะครับผมมีคลิป SCP สนุกสนุก,นกมากมายให้ได้เลือกดูกันดูกัน,นยาวไปเลยครับกว่า200คลิปนะครับ สำหรับวันนี้แซบแจ็คเสียขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย